วันนี้วันที่16มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่47ที่ข้าพเจ้านางสาวราัตภัสีสิริโชคชัยขอถวายเสกสุดสัตยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอริยบูชาแดก,กูบาอาจารย์ทงหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติอึกได้มีสมาธิจดจ่อเนคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิน บทที่หบทกาบพระรัตนไตรยัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสว่าขาโตพระควาตาธรมโมธรรมังนมัสามิ <c oughs> สุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสังฆนมามิบทที่สบทบูชาพระพยรีพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิทธรมาโนธานิปารมีหิจัติสติยาวะชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังคัง,างสรารนาัคโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังจารามิโสธินาบทที่สามบทสดชุนุมเทวดา <c oughs> สมันตาจักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวดาสัทธมังมุนีราชาสะสุนันตุสักขะโมกทังสักเคกามีจารุเปคิริสิขารัตเตจันตาลิษเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตารุวนาคาหเนเคหาวัตถุมหิเขตเตภุมมาจยันตุเทวาชลาธละวิสมยักขันทพันนาคาติทันตาสันติเกย่างมุนิวรอะวจนาสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวะกาโลอยมทันตา ธรรมะสวนากาโลอายมทันตาธรรมะสวนากาโลอายมทันตาบทที่สี่บทสวดปุภาภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตัวสมมาสัมพุษสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตัวสมมาสัมพุษสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตัวสมมาสัมพุษสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสระนังกชามิทำมังสรนังกชามิสังคังสรนังกชามิทุติยมปีพุทธังสรนังกชามิทุติยมปีทำมังสรนังกชามิทุติยมปีสังคังสรนังกชามิตติยมปีพุทธังสระนังกชามิตติยมปีทำมังสรนังกชามิตติยมปีสังคังสรนังกชามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชินะโสทิเมโหตุสะทานัตถิเมสรนังอัญญสังวรัง เอเตนะสจจวัชนัสโสตที่เมอตุสปทานัตทีเมสรนังอัญยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนัสจจวัชนัสโสตที่เมือตุสปทาบทที่7บทสวดตีรัตนะปะนามคาถาพุทธังนัเมรัตนะภูตะเสวะสรีระจิตตังธรรมังนัเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรตนะรตนะภูตะสุสีลัทธิฐิเอตังนัเมติรัตนังรัตนะต่ายวะหัง สัมมาสโมสาริตวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยานุตตะคุณโยคะวะสัป,ปะวัตตังอสมิตยามิปิตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตัตถิตะเรสะมะสัมภเวนาสัมภเวนะโลเกกะทาจิจจิเรนะจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุตตะสัทธังวิญยูหิตปันทิตะชะเนหิวิน วิชัญญะรูปังโนกัมพิเกหิจิกะทัตจ,จุปะลัพนิยังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณากายะตายะนามเมหิเยวะชนะตายะวิสุตสุวิจุตัมปิสมุปัสตังมณสิสุทธะปะสาทกะถาังปุญญัทิกานะมะสามุตตมะปุณณะภูมังทุกขาปะมุจนะ มุขะสารานาังคตานางังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยางนิพานะสตจฉิกิริยายุป,ปะนิสสะยัตถังสัมมากิเลสะมละโสนนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสารานางังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรตนงัสาานางสรนังคตัมหะ รัตินทิวังคณะเนสุสมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปะสันนจิตตาตัถานุปาริจริยาสทารตาบุญเยนาตัถาสุเกสุกะเตนะสุขีพวันพรเว,วม,มุเตเชนะตัสาาสะจะสทาปิสวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินยัมิปมาณาภูโตโลกุตราภิสมโยเนียโตสุโบ,บชังตัตโสปลิสย,ยะ จะยายะอยัมปิโหตุวัตุตตเยปะริจิโตสุปะสาธกาโรบทที่8นมการาสิทธิขถาย,ยโยจักขุมาโมหมลาประกัดโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจ,จยันโตปาเปสิเขมังชะนะตางังวินเนยังพุทธังวรันตังศีรสานะมามิโลกาาัสะนาัจ,จวินายะกัจจะตันติจสาเตชยสิทธิโหตุสัพ,พันตรายาจาวินานสมนตุธรรมโมทโชโย О, วิยะตัสสะสุถุทัเสสิโลกาาัสะวิสุทธิมาางังคังนิยานิโกธรรมะทรัสสะทารีสาตาวะโหสันติกรสุจินโนธรรมังวรันตังศีรสานะมามิ โมหะปะทาลังอุปะสันตะทาหางตันเตยสาเตยชยาสิทธิธโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธรรมะเสนาสุขาตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยโชโกจะ <c oughs> สวาขาตะ ธรรมังวิธิตังกรโตรติสังคังวรันตังศีรษา,านะมามิพุทธ,ธานุพุธทธังสมาสีละทิฏฐิงตันเตจสาเตชย,ตยสิทธิธโหตุสัพพันตรายาจวมินาสเมนตบุติกา้าบทสวดนโมการอรัฏกกถานโมอรหัตโตส,มสัมมาสัมพุทธสามเสชโนนโมอุตตมะธรรมสะสวาขาตัเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆา,าปิวิสุทธะศีละทิฏฐิโนนโมโอ,อมาตายารัตสะรัะตนตายาสะสาธุกัง นโมโอมากาติตัตาสสะตัสสะวัตถุตยสปิทนโมการับปะภาเวนะวิคัชันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการานโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวา